ปลูกบวบงูในกระถางค่ะ ซื้อบวบงูมาซองหนึ่งก็จะมาปลูกกระถางละสามเมล็ดนะคะ กระถางที่ปลูกก็จะเป็นกระถางดินเก่า ซึ่งปลูกถั่วฝักยาวแล้วก็ตากแดดฆ่าเชื้อโรคแล้ว แล้วก็นำบวบงูมาปลูกค่ะ ช่วงที่ตากดินในกระถางก็ต้องพรวนดินให้ดินร่วนซุยด้วยนะคะ แล้วค่อยนำมาปลูกบวบงูค่ะ รดน้ำวันละหนึ่งครั้งจะเช้าหรือบ่ายก็ได้แล้วแต่สะดวก
ทำสวนแล้วอาบน้ำอาบท่าก่อนเข้านอนอย่าลืมทา ครีมก่อนนอนนะคะกิฟฟารีน night cream ค่ะ ทำให้ผิวหน้าชุ่มชื่น กระชับผิวหน้า ลดริ้วรอยนะคะ ผิวมีน้ำมีนวลจากการตากแดดตลอดทั้งวัน อย่าลืมทาก่อนนอนนะคะ หากสนใจสั่งซื้อก็กดที่ตะกร้าหน้าคลิปเลยค่ะ
กระถางดำ หกถึงสิบสอง นิ้ว ปลูกผักได้ดีมากๆเลย เนื่องจากมีรูระบายน้ำเยอะ และระบายน้ำได้ดีมาก ทำให้ผักเจริญงอกงาม สนใจสั่งซื้อกระถางดำนะคะ จิ้มที่ตะกร้า บัวรดน้ำช้างน้อย กระทัดรัดเหมาะมือ เหมาะสำหรับรดน้ำต้นกล้าผักที่เพาะใหม่ๆและงอกใหม่ๆ สายน้ำเบา ทำให้ต้นกล้าไม่เฉาตาย สนใจบัวรดน้ำช้างน้อย กดที่ตะกร้าหน้าคลิปเลยนะคะ